ดีครับอ้าววันนี้ มาตกคิวนะครับโดนอีกแล้วครับนี่นะครับเบ็ดคันเดียวเองนะครับ <laughs> ที่ได้ยินเสียงคือไอโดนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ได้เอาขากล้องมานะครับ อัดตัว ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สายเล็กๆนะครับ สายเล็กๆเท่านั้นนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นปลาพรมนะครับ วิ่งอย่างนี้นะครับปลายคันกระตุกกระตุกแบบนี้นะครับ อัดไปด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวดูนะครับ โอ้โหครับ ไอโดถือกล้องก็ไม่ได้นะครับ หมาถือกล้องไม่เป็นนะครับไปครับ เล่นไปเรื่อยนะครับ ไปนะครับ ไปแล้วครับ ตัวไปสายครับ ตัวก็ชักลากดึง นี่ครับ ล่มๆนะครับ มีชิวนะครับเหยื่อตกปลาชิวนะครับวันนี้ผมเอาชิว สีเขียวมาผสมกับกะปิมานะครับ ใครบอกว่ากะปิไม่กินนะครับนี่นะครับไปครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ สองอย่างนะครับไม่กากับผมนะครับไซส์นี้เดี๋ยวยังไม่เห็นตัวเลยนะครับ ไปครับไปเรื่อยๆนะครับ เล่นให้หมดนะครับเล่นให้หมดนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ดูวงน้ำครับเพื่อนๆ โอ้ตัวนี้เอาเรื่องครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ไปนะครับดูครับ ไปนะครับ สายเล็กๆนะครับคันนะครับเวทสามแปด ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวครับ นานๆทีจะได้ช็อตเด็ดมาให้เพื่อนๆดูนะครับ มา เล่นไปเรื่อยๆนะครับปลาอะไรเอ่ย ถ่ายด้วยนะครับอัดด้วยนะครับเพื่อนๆ มันจริงครับ ไปครับไปแล้วครับ นี่ผมเซตเบรกไว้พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าสายเล็กนะครับ ปลาอะไรครับยังไม่เห็นตัวนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็อยู่ระยะอยู่ ไปครับไม่ยอมนะครับไม่ยอม เอานะครับออกไปอีกนะครับออกไปอีก เสียดายนะไม่มีฐานตั้งกล้องนะครับ ระวังโทรศัพท์ด้วยนะฮะ โอ้โหครับ ช็อตนี้มันจริงครับมาแล้วก็มาใกล้ๆแล้ว มีตอไม้ไหมเนี่ย ออกมาอย่างนี้ อ่าการบังคับปลานะครับ คือไม่อยากให้อยู่ ไปนะครับไปครับไปครับ อย่างครับไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ตัวนี้ แหมวิ่งอย่างนี้ดูไม่ออกเลยนะฮะจะเป็น ปากกาหรือเปล่านะครับ นะครับ สายเล็กมากนะครับ ก็ ผ่อนเขาบ้างนะครับ เล่นปลานะครับเพื่อนๆ รอกนั้นมีเบรกไว้ให้เรานะครับเบรกเอาไว้ทำอะไรครับ เปิดบ้างนะครับปิดบ้างนะครับเพื่อนๆ ยิงสายเล็กๆนั้นนะครับ โอ้กองเชียร์ผมนี่ครับกองเชียร์ <laughs> นี่ครับ โอ้โหครับ ไปยังวิ่งเรื่อยๆนะครับตัวนี้ปลาอะไรเอ่ยเนี่ย ดูนะฮะไปครับ ดูนะครับ โอ้โหตัวนี้ครับผมไม่มีสวิงด้วยนะครับเพื่อนๆดูนะครับไปครับ ปวดแขนแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ปวดแขน นี่นะครับ ดูนะครับ ไปเรื่อยๆครับ เหยื่อชิวนะครับเหยื่อชิว นี่ครับเบ็ดสองตัวเบอร์ห้านะครับ เบ็ดเล็กนะครับ เราก็ต้องไปครับไปเรื่อยๆครับกระชาก โอ้โหตัวนี้ครับโอ้โหมันจริงครับตัวนี้ นี่ผมเซตคือผมจะไม่ ไม่เน้นคันยกมากนะครับเพราะว่าสายจะเครียดมากนะครับเพราะว่าสายเล็กนะครับ ดูนะครับ ไปเรื่อยๆอยู่นะครับปลาอะไรครับ ผ่อนให้เขาหน่อยนะครับผ่อนให้เขาหน่อยนะครับ ผ่อนให้เขาหน่อยนะครับ อ่านะฮะ ผ่อนให้เขาหน่อยนะครับ โอ้โหตัวนี้เอาเรื่องครับ โอ้โหปวดแขนเลยครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตาม TikTok ด้วยกันนะฮะ กับการตกปลานะครับทุกรูปแบบนะครับสำหรับผมนะครับ ดูนะครับวงน้ำวงมาเลยเลยครับเพื่อนๆ ไปครับ โอ้โหครับไม่ยอมไม่ง่ายนะครับ ไม่ยอมจริงๆนะฮะ โอ้เห็น ปลาอะไรเหมือนคล้ายๆเห็นแวบๆถ้าให้ทายน่าจะเป็นปลาพรมนะครับปลาพรมใหญ่นะ เนื่องจากสีเขาเกล็ดเกล็ดขาวๆเกล็ดขาวๆนะครับเห็นไหมครับ ไปครับอืม โอ้ยปวดแขนนะครับเพื่อนๆโอ้ยไกลแล้วครับ ไกลแล้วครับ ไกลแล้วครับ โด โอ้โหครับ โอ้โหตัวนี้ครับเพื่อนๆ ไอ้ผมนะไซโลโลกว่านะครับตัวนี้ ไอ้โดลงไปเอาดิ โอ้โหครับโอ้โหตัวนี้ สุดครับสุดอันนี้ปัญหาเกิดแล้วนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้เอาสวิงมาไอ้โดถือคันเบ็ดเอ้าถือคันเบ็ดสิ <laughs> มึงต้องลงไปกัด เอาไง โอ้ครับ สุดยอดครับตัวนี้ คือตอนนี้คือเขาหมดแล้วนะเล่นพักใจมากๆนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตวางกล้องแป๊บนะครับ ถือคันเบ็ดดิเอาคาบคันเบ็ดไว้คาบคันเบ็ด กูจะตัดยังไงวะเนี่ย หมดกัน แหมทุลักทุเลมากครับ เดี๋ยวเขาจะต้องตกใจอีกรอบหนึ่ง ไปครับ โอ้โหไม่เข้าเว้ย โอ้โหครับเพื่อนๆได้แล้ว ไอ้โจ้โอ้ยช่วยกูถือหน่อย แม่งกูช่วยกู โอ้ย อือหือครับ นี่ครับโอ้โหเต็มกำลัง นี่ครับโอ้โหกำนับตัวนี้ดูนะฮะดูถัง โอ้โหครับ กรอบเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวชิวนะฮะปั้นแค่เม็ดเล็กๆนะครับใช้เบ็ดสองตัวนะครับเบ็ดเบอร์ห้านะครับ อ่านะเพื่อนๆคนไหนอยากทดลองนะอยากทดสอบนะครับ ราคานะครับ คุยกันได้นะครับในเพจนะครับชื่อว่าเพจเหยื่อตกปลาชิวตกปลาตกแบบชิวๆครับ อ่าขอบคุณนะครับที่ติดตามขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม TikTok ผมด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเดือนพฤษภาเดี๋ยวเราไปหลักแก๊สกันอีกรอบนะครับ จี ที นะครับงาน จี ที อ่าโอเคครับขอบคุณครับ